เดี๋ยวต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง โอ เอฟ นะครับหรือว่า order flow นะครับ order flow นะครับคือการ สร้างกรอบของราคานะครับที่มีการสู้กันนะครับระหว่างแรง buy กับแรง sell เนาะแล้วคราวนี้ราคานะครับได้ถูกเบรกนะครับเบรกกรอบราคา order flow ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับหมายหมายความว่าราคานะครับมีแรง buy ขึ้นมาตลอดนะครับ แล้ว order flow นะครับก็คือเกิดการนะครับมีการขายทิ้งนะครับมีขายทิ้งแล้วก็สู้กันนะครับ ระหว่างแรง buy ที่ตามเทรนขึ้นมาเนาะกับมีการขายทิ้งนะครับของแรง sell เนาะก็แล้วคราวเนี้ยแรง buy ก็ยังชนะอยู่ต่อเนื่องนะครับ ตรงเนี้ยครับที่ที่สร้างกรอบการสู้ของราคาเนี่ยครับเราจะเรียกว่า order flow นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกราฟตัวอย่างจริงนะครับ เนี่ยครับกราฟตัวอย่างจริงนะครับ เดี๋ยวเรากำหนดสวิงนะครับ ตรงนี้นะครับว่าเป็นสวิงเนาะตรงนี้ครับว่ามันลงมาเนาะแล้วก็เกิดการสู้กันนะครับ ของแรง buy และแรง sell นะครับ แต่คราวเนี้ย ตัวนี้นะครับ แรง sell ลงมานะครับ แล้วคราวนี้ buy buy สู้กับ sell อยู่ครับตอนนี้ก็เกิดเป็น order flow เนาะในกรอบนี้ แล้วราคาได้ชนะนะครับ แรง buy ได้ชนะขึ้นไปเนาะคราวเนี้ยมันจะทิ้งเป็นกรอบนะครับของ order flow ไว้เห็นไหมราคาก็ลงมานะครับเห็นไหม ราคาก็ลงมานะครับ ลงมารับตรงกรอบ order flow นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก ตรงนี้ถามว่าเป็นกรอบ order flow ไหมก็เป็นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกรอบ order flow อยู่เหมือนกันเนาะราคาก็ลงมานะครับ เห็นไหมแล้วก็ ลงลงมานะครับ แล้วก็มีการ ดึงขึ้นไปนะครับ แต่นี่เป็น order flow ที่เป็นสวิงย่อยเนาะคราวนี้ราคาก็ได้กลับลงมานะครับ แล้วก็เราก็ตีเป็น order flow กรอบนี้ได้อีกนะครับ ก็เกิดราคาที่สู้กันเนาะ แล้วคราวนี้แรง buy ก็ยังชนะต่อนะครับ แต่ว่าชนะไปนิดนึง แล้วก็ลงมาเลยนะครับ แล้วก็มาสร้าง order flow ตรงนี้อีก เห็นไหมครับ order flow ตรงนี้ก็เป็น order flow ได้ พอเราซูมไปในกราฟ ใหญ่นะครับจะก็ก็จะตีได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมองเป็น order flow เป็นกรอบแบบนี้ไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ